วันที่ 1 เมษายน 2565 ที่แปลงนาสาธิตปลูกข้าว กข.43 ข้าวน้ำตาลต่ำ อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ดร.สุขุม วงศ์ประสิทธิ ประธานกรรมการบริษัทพรหมชีวาจำกัด และบริษัทแลนด์พรหมชีวาจำกัด พร้อมด้วยคุณกมล แสงสีงาม เกษตรอำเภอบางเลน ร่วมเป็นประธาน เปิดการเก็บเกี่ยวข้าวแปลงนาสาธิต ตามโครงการสานเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วมกลุ่มนาแปลงใหญ่ปี 2565 ที่จัดขึ้นโดย กอ.รมน.จังหวัดนครปฐม พร้อมร่วมกันปิดโครงการดังกล่าว ที่แปลงนาสาธิตแห่งนี้ มีพื้นที่ 18 ไร่กว่า โดยมีคุณไชยา วิมูลชาติ เกษตรกรดีเด่นอำเภอบางเลน และเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนไผ่หูช้าง2 เป็นเจ้าของแปลงนา และเป็นผู้ควบคุมดูแลทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มจนเก็บเกี่ยว เป็นการสาธิตปลูกข้าวแบบไร้สารพิษ ที่จัดขึ้นโดยงบประมาณของ กอ.รมน.จังหวัดนครปฐม และมีหน่วยงานราชการ รวมถึงบริษัทพรหมชีวาเข้าร่วมกิจกรรม ดร.สุขุม วงศ์ประสิทธิ กล่าวว่า ในการนี้บริษัทพรหมชีวา ซึ่งอยากสนับสนุนการทำนาแบบไร้สารพิษ และช่วยเปิดโลกทัศน์เทคโนโลยีให้เกษตรกร ตามปณิธาน 4 ประการของบริษัท จึงได้นำโดรนของบริษัทพันธมิตร คือคัมวีการเกษตร มาร่วมบินโดรนพ่นปุ๋ยชีวภาพด้วย และบริษัทพรหมชีวา เตรียมทำการตลาดขายข้าวที่เก็บเกี่ยว โดยการนำเทคโนโลยีทันสมัย ทั้งรูปแบบแพลตฟอร์ม จากบริษัทแลนด์พรหมชีวา และทำการตลาดบนโลกออนไลน์ทุกมิติ เพื่อเป็นการนำร่องให้เกษตรกรในอำเภอบางเลน แก้ไขปัญหาเอาชนะความยากจน หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแปลงนาสาธิตทั้งหมด 18 ไร่ ได้ผลผลิต 80 ถังต่อไร่ ซึ่งปกติจะได้ประมาณ 50-60 ถังต่อไร่ จึงถือว่าการทำแปลงนาสาธิตครั้งนี้มีความสำเร็จ นับเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างมาก
แต่ถ้าจำนวนเยอะ ถ้าทั้งบางเลนเนี่ย 150,000 ไร่เนี่ย ถ้าไม่เผาตอซังเลย 75,000 ยูนิต คูณ 3 เข้าไป เป็นตัวเงินกี่ล้านบาท อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่วิสาหกิจจะสามารถเอาไม่เอาเอง เอาตั้งเป็นกองกลาง เอาไปบริหารจัดการกันตามโครงการที่ต้องการ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ที่เป็นเจ้าของเงินละ ผมมีหน้าที่ประสานให้ บริษัทไม่รับ แต่คอมมิชชั่นให้พนักงาน แต่บริษัทไม่เอา ถือว่า